สวัสดีครับ ชื่อการนะครับวันนี้จะมาทำรีวิวสินค้าตัวหนึ่งให้ดูนะ ต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าลดน้ำหนักครับ อย่างไม่เป็นทางการของแบรนด์ S Nature นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีวางขายเลยนะฮะ แล้วก็ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ในการทดลองนะ ก็คือไม่รู้จะลงหรือเปล่านะ ก็ต้องลองดูครับ วันนี้จะเป็นวันแรกครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ของเดือนมกราครับ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งสินค้าเนี่ย ยังไม่มีแบรนด์ ยังไม่มี มีอย.แล้ว ผ่านการผลิตถูกต้องตามกฎหมายของเอาองค์กรอาหารและยาเรียบร้อย แต่ยังไม่มีชื่อ ยังไม่มีแบรนด์ ยังไม่มีอะไรเลยครับนะ แล้วก็เป็นคนลองคนแรก ซึ่ง ลักษณะของเม็ดเนี่ยจะเป็น แคปซูลธรรมดาเลย แคปซูลอย่างเงี้ยนะครับ ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหุ่นตอนนี้นะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ อ่ะเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่ไม่เคยเปิดเผยให้ ใครดูมาก่อนนะอ่ะให้ดูให้ดู เป็นไง สุดๆอ่ะดูดูด้านข้างดูด้านข้าง โคตรอ้วนครับ อ้วนมากฮะ เนี่ย อ้วนมากครับนะ คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคน เล่นกีฬานะครับ แล้วก็พอเราไม่มีเวลาเล่นปั๊บหยุดเล่นปุ๊บ อ้วนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนาะ จากน้ำหนักเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะครับ เอ่อ โอเค กำลังเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เห็นไหมครับ เห็นเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้านะครับ ก็คือเจ็ดสิบแปดนั่นแหละนะฮะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าตัวนี้กินง่ายมากเลยนะ เป็นเม็ดแคปซูลธรรมดานะครับ กินวันละหนึ่งหรือสองเม็ด ก่อนอาหารสิบห้านาที วันละครั้งเดียว นะครับ เห็นเขาบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยแทบไม่มีเลย นะฮะ ก็เลยจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะมันจะดีจริงๆหรือเปล่าวะ มันมันมันจะเป็นงั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ แล้วเกิดว่ามันดีจริงๆเนี่ย ก็จะแนะนำแล้วก็บอกต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้นี่ต้องบอกว่าหุ่นสภาพ เฮี้ยมาก <laughs> เฮี้ยมากจริงๆนะฮะ ก็คือตอนนี้โดนโดนโดนน้องๆโดนหลายๆคนฮะ บอกว่า ท้องแทนเมียหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ น่าจะใช่ เมื่อก่อนหุ่นไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะตั้งแต่แต่งงานมานี่บวมเบอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับ ลองมาดูกันฮะว่าจะลงไปสักกี่กิโลนะครับ